พลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการรักษาราชการแทน ผู้กำกับการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกเอกภพ อินทวิวัฒน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้สั่งการ ให้พันตำรวจเอกชิเดชาสองห้องผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปลือ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ และเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จังหวัดชลบุรี โดยนำหมายค้นศาลจังหวัดเข้าตรวจค้นอาคารพลีวิลเลจสวีทเลขที่ 231/19 ถนน pattaya สาย 2 หมู่ที่ 10 ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังจากสืบทราบว่าอาคารหลังนี้ลักลอบเปิดเป็นที่ทำการปล่อยเงินกู้นอกระบบผ่านทางแอปพลิเคชัน และมีการติดตามทวงเงินจากผู้กู้รวมถึงญาติและเพื่อนร่วมงานของลูกค้า เป็นเหตุให้ได้รับความเดือดร้อน ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 5 ชั้นติดถนน pattaya สาย 2 pattaya ใต้ จากการตรวจค้นพบนายหวังเป่ยสัญชาติจีนอายุ 33 ปี แสดงตนเป็นผู้ดูแล เจ้าหน้าที่แสดงหมายค้น โดยมีนายวิวัฒน์ซิงลี ซึ่งพูดฟังและเข้าใจภาษาจีนเป็นอย่างดี ทำหน้าที่เป็นล่ามแปลภาษา เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นที่บริเวณชั้น 2 ของอาคาร พบพนักงานคนไทยทั้งชายและหญิงจำนวน 39 คนกำลังทำงาน จากการสอบถามพนักงานชาวไทยได้ให้การตรงกันค่ะว่าตนนั้นเป็นลูกจ้าง โดยมีนายหวังเป่ยเป็นหัวหน้า รับจ้างทำหน้าที่แบ่งเจ้าหน้าที่แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบ โทรติดต่อสอบถามลูกค้า ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้รับในแต่ละวัน ถามลูกค้าว่าสนใจกู้ยืมเงินหรือไม่ หากสนใจก็จะแอดไลน์ลูกค้า และส่งลิงก์แอปพลิเคชัน 360 ยืมเงิน และแอปยืมเถอะ ส่งข้อความเอกสารที่ลูกค้าต้องใช้ในการกู้ยืมผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าว และโทรหาลูกค้าเพื่อให้ยืนยันตัวตน และพิจารณาว่าผ่านหรือไม่ โทรหาลูกค้าเพื่อยืนยันกับลูกค้าครั้งสุดท้าย ว่าต้องการรับเงินกู้หรือไม่ โทรทวงถามเงินกู้ที่ลูกค้าต้องชำระในวันที่ครบกำหนด และลูกค้าที่ค้างชำระ หากติดต่อลูกค้าโดยตรงไม่ได้ ก็จะโทรไปทวงถามยังหมายเลขของเพื่อน ญาติทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีที่ลูกค้าโอนเงินชำระเงินกู้ และตัดยอดเงินกู้ให้ลูกค้า โดยพนักงานเหล่านี้จะได้รับเงินเดือนเริ่มต้น 10,000 บาท และเมื่อผ่านโปรเดือนแรกก็จะได้รับเงินเดือน 12,000 บาท พร้อมเบี้ยขยันอีก 2,000 บาท ทั้งนี้จากการตรวจสอบรายละเอียดการกู้ยืมเงินของลูกค้าในแต่ละราย จะต้องยื่นกู้อย่างต่ำ 2,500 บาทต่อ 7 วัน เมื่อเงินกู้อนุมัติ ลูกค้าจะถูกหักดอกเบี้ย และค่าดำเนินการต่างๆจำนวน 1,002 บาท คงเหลือเงินเข้าบัญชีลูกค้า 1,498 บาท คิดเป็นดอกเบี้ยร้อยละ 5.72 ต่อวัน หรือประมาณร้อยละ 2,090 บาทต่อปี จากการสอบถามนายหวังเป่ยได้ให้การว่า ตนได้รับการว่าจ้างจากนายทุนชาวจีน ชื่อนายเฉินไม่ทราบนามสกุล เดือนละ 10,000 หยวน ให้เป็นผู้ดำเนินการ เช่า จัดหาสถานที่ อุปกรณ์สำนักงานให้พนักงานทำงาน นายเฉินจะเป็นคนโอนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยมีพนักงานคนไทยทำหน้าที่เป็นฝ่ายบุคคลรับสมัครคนมาทำงาน ในแต่ละวันและแต่ละแอปพลิเคชัน จะมีลูกค้าสนใจสมัคร กู้ยืมเงินวันละประมาณ 500 ราย รวมประมาณ 1,000 รายต่อวัน มูลค่าวงเงินที่ปล่อยกู้ในแต่ละวันประมาณ 2 ล้านถึง 3 ล้านบาท เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ร่วมกันประกอบธุรกิจทวงหนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุม ในสถานที่แออัด ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน จากนั้นทำการตรวจยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 39 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 39 เครื่อง พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมือง pattaya ดำเนินคดีค่ะ
ถ้าโอนมาแล้วเนี่ยก็ให้ส่งหลักฐานมาสลิปมา เหมือนกันเลยครับสี่สี่สี่
เป็นของพวกหนูเองเหมือนกับการเข้าทำงานนะคะ
ทำงานว่าเป็นคนทวงรหัสที่ได้ใช่ไหม
คือรหัสของตัวเอง
รหัสตัวเองอ๋อใช้ในการทวง
แล้วส่วนที่ไม่ได้ทำไงครับรอง
ไม่ได้ก็ไม่ได้เขาก็จะเขียน
ไม่ได้ก็ไม่ได้
ก็ไม่
ว่าไม่ได้
เขาก็วัดดวงเขา
ได้ก็ไม่ได้
ก็หักหน้าที่จ่ายไปเกินเกือบเกินครึ่งอยู่แล้ว
อืม
อันพวกนี้คือถ้าลูกค้าเกิน คนนี้เขาจะดู
ทางนู้นคนส่งมาใช่ไหม
ใช่ครับ พวก
กระบวนการนี้นะครับมัน ตอนนี้เนี่ยที่พบเห็นเนี่ยเริ่มจะพบเห็นเข้ามาเรื่อยๆแล้วเพราะว่าช่วง ต้นเดือน ประมาณปลายเดือนมีนาเนี่ยเราก็จับทาง ผู้กำกับชิเดชาผู้กำกับสภ.หนองปรือเนี่ยก็จับไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ในเขตพื้นที่ของ pattaya นะครับแล้ววันนี้เนี่ย ก็ทำการสืบสวนมาร่วมกับสภ.pattaya ทางสืบสวนของสภ.pattaya เนี่ยก็วันนี้ก็เลยขอหมายค้นแล้วเข้าจับกุมตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับแต่ตอนนี้กำลังจะดูว่ามันทั้งสองจุดเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับ ก็คงเป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการ ให้ธุรกิจสินเชื่อนะครับแล้วก็เปิดธุรกิจทวงหนี้นะครับโดยไม่อนุญาตแล้วก็มีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดรวมถึงผิดพรกฉุกเฉินนะครับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวว่าตอนนี้กำลังทำบันทึกจับกุมนะครับ
ทั้งหมดมีผู้ต้องหาเยอะไหมครับ
ผู้หาตอนนี้ทั้งหมดมี40คนนะครับที่ตอนนี้ควบคุมตัวอยู่ก็มีเป็น ชาวไทยทั้งหมด39แล้วก็เป็นชาวจีน1คนนะครับที่ทำหน้าที่ดูแล นะครับเข้าใจ
เงินทุนมาจากไหนครับท่านรอง
ว่าตอนนี้เงินทุนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากของคนจีนนะครับ ที่มาทำแล้วก็มาทำให้ มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมประชาชนนะครับตอนนี้ตรงนี้เนี่ยในทางนโยบายของ ท่านผู้บัญชาการท่านรท.
ผบก.ชลบุรีนะครับพลตำรวจโทธิติแสงสว่างเนี่ยก็เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มากนะครับ
ครับ ครับ ยืมเงินกู้เงินทวงเงินเนี่ย ลักษณะแอปมันเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเราเข้าไปแล้วเราจะ เกิดผลอะไรกับเราในทางไม่ดีบ้างครับ
คือกระบวนการนี้นะครับมันจะมีการตั้งแต่เริ่ม แบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่เริ่มการจัดหาเบอร์โทรนะครับแล้วก็เข้าไป ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องโครงการกู้ยืมเงินของเขาเนี่ยและมีการ ถ้าใครที่มีคุณสมบัติที่เขามั่นใจว่ากู้เขาได้และ มีแรงที่จะผ่อนต่อได้เนี่ยเขาก็อาจจะให้กู้แต่การกู้ของเขาเนี่ย มันดอกเบี้ยอะไรมันก็เกินกว่ากฎหมายกำหนดอยู่แล้วปล่อยกู้ไป 3,000 อาจจะหักดอกครั้งแรกเลย 1,200 1,300 จะรับเงินไปก็ 1,000 กว่าบาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ถ้ามีการชำระหนี้ตามวงรอบเขาที่เขากำหนดไว้มันก็ไม่มีปัญหา แล้วก็แต่ว่าถ้าไม่ชำระเนี่ยมันก็จะมีการทวงถามนะครับทวงถามถึงแม้กระทั่งเพื่อนรอบข้างเพราะว่าโปรแกรมของเขาเนี่ยจะค่อนข้างการมีการดูดข้อมูลในโทรศัพท์ไป
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากประชาชนทั่วไปนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่อง กรณีที่มันมี SMS หรือว่ามี message มา inbox ต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการให้กู้ยืมเงินนะครับและมีการ พูดทำนองชักชวนให้โหลดแอปอะไรพวกนี้เนี่ย ต้องระวังนะครับมัน ของฟรีไม่มีในโลกอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเราฮะคนจีนนี่เขาเข้าออกยังไงฮะเขาอยู่ตรงที่
ต้อง ตอนนี้คนที่เราควบคุมตัวเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อเป็นวีซ่าท่องเที่ยว
เดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเขาเข้ามายังไงและถูกต้องจริงไหมเพราะตอนนี้เนี่ย
แล้วพอ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบพาสปอร์ตเขาอีกที
อืม แล้วพอจะทราบไหมครับว่าเงินทุนการปล่อยเงินกู้แก๊งเนี้ยมันมีสักประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ต้องขอตรวจสอบแต่ค่อนข้างมาก
ตรวจสอบ
ท่าน
ครับประมาณก็เงินหมุนเวียนก็หลายล้านบาทนะครับต่อวันก็จำนวน คนกู้เนี่ยนะครับต่อวันก็เป็นพันพันคนที่เข้ามาในแอป
ที่สมัครในแอปอะครับ
ที่สมัครในแอป
ก็อยู่ที่ว่า เขาจะปล่อยกู้เท่าไหร่
มากน้อยต่างกัน
ตอนนี้มันอยู่ที่ดุลพินิจเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ ก็มีการ recheck กันหลายขั้นตอนตามที่ท่านรองก็นำเสนอไปตอนแรกนะครับแบ่งหน้าที่กันทำ
เขาถ้า ยุ่ยๆมาเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละ
อ่าครับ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 
ใช่เพราะเขามีการ recheck ข้อมูลอะไรที่เข้าไปในข้อความของ
นะฮะ ใช่
ผู้กู้หลังจากโหลดแอปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า
อ่า
ไปกู้แอปอื่นหรือเปล่าเขาดูในข้อความในโทรศัพท์เราได้เลย
ถ้ามีประวัติไม่ดีก็ไม่ต้องมา
ใช่เขาก็ไม่ปล่อย
ใช่เขาก็ดูมีการทวงหนี้เพราะว่า แอปของเขาเนี่ยจะสามารถ พูดง่ายๆดูดข้อมูล SMS ได้หมดเลย
อืม
นะครับพอดูดไปแล้วก็ดูดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ในเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี มันสามารถดู SMS ได้ว่ามีของแบงก์มาทวงหนี้ไหมมีของ บริษัทนี้มาทวงหนี้ไหมมีแอปอื่นมาทวงหนี้ไหม
อืม
ทำไมให้ปุ๊บพอ สมมุติว่ามีการให้ยืมไปบางคนให้ยืมไปก็จะมาทวงหนี้กับ รายชื่อเบอร์โทรศัพท์มันการก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็หลายอย่างนะครับ